สวัสดีครับวันนี้กินไปเถอะกับ MP พามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับ ก็มีเป็ดพะโล้มีข้าวหน้าเป็ดมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งมีเลือด มีเครื่องในมีปีก มีขามีคอมีก้นเฮ้ยมีก้นด้วย แล้วก็มีทอดมันปลากายแต่วันนี้ทอดมันปลากายหมดแล้วก็ ฟักตุ๋นมะนาวดองห่อหมกปลาช่อนก่อนอื่นเวลากินก๋วยเตี๋ยวนะเป็นสูตรเฉพาะของผมเนี่ยมันต้องกินแบบว่าไม่ปรุงก่อนจะได้รู้ว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงอ่ะชิมน้ำก่อน น้ำซุปของที่นี่ก็คือปกติน้ำซุปที่เป็นพะโล้มันจะค่อนข้างเค็มใช่ไหมที่นี่ก็เค็ม ไม่เค็มแต่ไม่เค็มมากเค็มในในจังหวะที่สดได้แต่ก็จะมีความ ละมุนละมุนเนี่ยดูดิ ลองเห็นน้ำป่ะ เออ เป็นไงเรากินที่เลือดก่อน กรีดเลือดออกมา เมื่อเราเป็นคนไทย อย่ายอมเสียเอกราชไปตอนนี้ ไปเครื่องในกันบ้างนะ เป็ดตัวนี้แอบไปกินเหล้าเยอะแน่ค่อนข้างแข็งเลยนะ ตอบแข็งกันเนี่ย ที่สำคัญคือเครื่องในที่นี่ ไม่เหม็นคาวทำดีทำดี นี่น่าจะเป็นกลิ่น ไม่เหนียวมากดี อันนี้ก็เป็ดในก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่เป็ดที่เป็นพะโล้อยู่ข้างหน้าผม เป็ดเนี่ยถ้าใครเคยกินมันจะเหนียวนุ่มซึ่งอันเนี้ยก็ไม่เหนียวมากแล้วก็นุ่มเขาทำดีผมว่าเขาทำสะอาดเรากินเป็ดล้วนๆก่อนไม่ต้องเอาเป็ดเลย เฮ้ยแบบเป็ดเล็กเขาเหนียวนุ่ม แล้วก็ เนี่ยอยู่ตั้งนานแล้วนะไม่ไม่ไม่ติดกันอ่ะ สรุปให้ฟังว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับ อร่อยเพราะมันไม่เค็มมากและรสชาติหอมสมุนไพร เออผมว่าอร่อยนะถ้าเกิดว่าเทียบแบบกินก๋วยเตี๋ยวมาหลายๆที่ที่เนี่ยกำลังกลมกล่อมดี เป็นรสชาติกลางๆแล้วถ้าสมมติว่าอยากกินรสชาติอะไรอื่นๆเขาจะมีเครื่องปรุงให้อันนี้นะเมนูนี้ กินไปเถอะกับ MP แนะนำเลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ติด top top five ที่เคยกินมาเลยอันนี้อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับดอนหวาย เพราะฉะนั้น เราไปเป็ดอีกทีนึงด้วย พี่หนามาก เป็ดพะโล้เล็ก สองร้อยเฮ้ยแต่ให้เยอะมากเลยนะดูดิ ซีฟู้ดเหรอเขาเรียกที่ไหน เราต้องหลับตากินน้อยได้เยอะถึงเฮ้ยอร่อย หอมพะโล้ไม่คาวเลยดีมากดีมาก อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับบอกเลยอร่อยมากผมบอกแล้วว่าในชีวิตที่กินก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยติด top five เลยนะครับความกลมกล่อมมาแนะนำนะอย่าเพิ่งปรุงกินก่อนถ้าเกิดชอบรสชาติโดดอะไรค่อยปรุงมาให้ได้ตลาดดอนหวายไม่ไกลกรุงเทพด้วยจัดไปเลยมีหลายเมนูแต่เมนูนี้ เล็กเป็ด โคตรเด็ดเก็ตเป็ดอร่อย